เป็นมะเร็งเต้านมระยะที่1ต่อระยะที่2ค่ะ ก็เป็นธรรมดาเนอะใครๆได้รับทราบว่าตัวเองป่วยเป็นมะเร็งก็ตกใจพอไม่ทานแล้วร่างกายเราต้านทานไม่ไหวอ่ะมันก็เลยติดเชื้อ ค่ะพี่สุชาดา สังเจริญค่ะปัจจุบันอายุ 65 ปีค่ะตอนที่ป่วยแล้วทำการผ่าตัดนี่เป็นมะเร็งเต้านมค่ะระยะที่1ต่อระยะที่2ค่ะ ก็เป็นธรรมดาเนอะใครๆได้รับทราบว่าตัวเองป่วยเป็นมะเร็งก็ตกใจแต่ว่าก็พยายามที่แบบคิดว่าเอ๊ะสาเหตุมันมาจากอะไรเพราะเราก็ออกกำลังกายเหมือนกันกินอาหารก็ค่อนข้างที่จะแบบระมัดระวังแต่อาจจะมีเรื่องของความเครียดปัจจัยอะไรที่มันเป็นสิ่งแวดล้อมที่เราไม่รู้อย่างนั้นนะคะก็ทำใจค่ะ ก็รักษาโดยวิธีการทางการแพทย์ปัจจุบันให้เคมีทานยาฮอร์โมนใช้วิธีการ2อย่างอันนั้นคือเรื่องของการรักษาก่อนที่จะมาทานเทียนเซียนค่ะ ในช่วงนั้นเราก็ไม่ทานเนื้อสัตว์ไม่ทานไข่ตามที่คุณหมอสั่งพอไม่ทานแล้วร่างกายเราต้านทานไม่ไหวอ่ะมันก็เลยติดเชื้อค่ะก็ต้องทำการรักษาเข้าห้องปลอดเชื้อค่ะ